สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Voltaire A Vampire Vegan นั่นเอง Vegan Vampire สิเกมแวมไพร์กินผักนะ เรามา ลุยกันต่อเลยทุกคน เราจะปกป้องบ้านหรือว่าเราจะรอดกันไหมเนี่ย โดนพ่อตัวเองไล่ออกมาจากปราสาท เพราะเราไม่ได้กินเนื้อเหมือนพ่อไง เราปลูกผักปลูกอะไรนะ มาเตรียมตัวกัน จะไปไหนดี เมล็ดผักเราหมดแล้วอ่ะ งั้นเรามาเกลี่ยพื้นดินเผื่อแล้วกัน ยังไม่ร้อยเต็มแล้วนะ แต่ใกล้ นอน ไปนอนดีกว่า เพราะว่าเราน่าจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะ มาทุกคน วันนี้ไม่มีอะไรอยู่ในกระเป๋าเลย นอน เรียบร้อยจ้า ไป อุ้ย พระเจ้าจอร์จบอส โครงกระดูกใส่มงกุฎ ชุดเท่ด้วยนะ ชุดทักซิโดอ่ะ สกูลี่ บอสกระดูก โห สุด มาสู้ๆทุกคน มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว นี่แน่ นี่โอ้ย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 อยาอยาอยา อยาอยา ยังดีเราวางกับดักไว้ก่อนนะ โอ้ยอย่ามายุ่งกับบ้านฉันอย่าเด้ออย่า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  อุ้ยมาโคตรเยอะเลยทุกคนโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมันจะมาเยอะขนาดนี้ พอบอสมานี่คือแบบ เยอะเกินนะ เยอะเกินเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าอุ้ย กะโหลกเต็มเลยอะ ไอ้บอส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 มันจะมาทุกคน นี่แน่ โอ้ยตัวอะไรอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้ยยาบ้านยา โอ้ย ไอ้ตรงนั้นไอ้นั้นโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้ยเยอะเกินทุกคนโอ้ย โอ้ยเยอะไปเยอะไป บ้าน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 ตู้บ้านตู้ โอ้ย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 ยา โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโครงกระดูกเยอะไปนะ ไอ้บ้าเอ้ย อย่า เยอะไปไอ้หนุ่ม เยอะไปไอ้หนุ่ม โอ้ยไอ้กะโหลกก็ส่งแต่ลูกน้องมาเต็มเลยเฮ้ย ลูกน้องเยอะไปนะ โหส่งในลูกน้องมานะ แน่จริงมึงเข้ามาสิ อีกกระดูก ไอ้นี่เนี่ย ไม่ต้องมาพร้อมกัน ไม่ต้องมาเยอะเยอะเยอะเกิน โอ้ยอีหลอดนี่ ไหวไหมเนี่ย โอ้ยไอ้กะโหลกมันไม่เข้ามา มันไม่เข้ามาจริงๆนะทุกคน มันอยู่รอบนอกอ่ะ อีหลอดเอ้ยบ้านฉันจะพังไหมน่ะ อย่างนี้ฉันต้องไปหามันใช่ไหม ฉันต้องไปหามันใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้าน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  เออบ้านบ้านอย่า โอ้ยบ้านโอ้ยบ้าน เมื่อไหร่ฉันจะได้ตีมันสักทีเนี่ย เจอแต่ไอ้พวกนี้นะ มันก็ไม่มาหาฉันสักทีนะ มันอยู่แต่รอบนอกนะทุกคน เออ มันได้แต่ปล่อยกระโหลกเข้ามาเนี่ย อย่างนี้ฉันต้องไปตีกับมันแล้วล่ะ ต้องไปตีกับมันข้างนอกแล้วล่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ้ยเนาะ โอ้ย ฉันต้องมาตีกะโหลกบ่อยๆนี่ เออมา เอา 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 เราตีมันเราก็ตายเหรอวะเนี่ย อะไรของมันเนี่ย โอเค มาไอ้บอสกะโหลกกะลา ฮ่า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  ขึ้นมาแล้ว หรือว่าเราต้อง ตียังไงมันวะเนี่ย ไม่รู้แฮะ ตีไปก่อน เก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ตี ฝั่งนี้ มา เรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย ลืมวางกับดักอะทุกคน อีกแล้วลืมวางอีกแล้ว ไอตัวใหญ่ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้ย วุ่นวายมาก ไอ้กะโหลกวุ่นวายมาก โอ้มันเข้ามามันเข้ามาไม่ อย่า ต้องเอาลูกน้องพวกนี้ให้หมดก่อนนะ แล้วให้มันเหลือแต่ไอ้กะโหลกนั่นแหละลูกน้องกะโหลก อย่า บ้านฉันบ้านฉัน บ้านฉันบ้านฉัน ยิงก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโว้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  เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ โว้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 ไปเยอะไป โอ้ยใจเย็น ไอ้กะโหลก มันเยอะเกิน บางทีก็เยอะไปนะ นี่แน่ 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 นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อย่าเด้ออย่าเด้อโอ้ยไอ้กะโหลกอย่ามาทำบ้านฉัน มันก็ปล่อยแต่ไอ้กะโหลกมา คือเองก็ไม่เข้าบ้านฉันไง เดินรอบๆบ้านส่งแต่อีกะโหลกกะลามาเนี่ย แล้วฉันก็ต้องมาห่วงบ้านไง ไม่ได้ตีกับเองสักทีหนึ่ง เนี่ย แล้วมันก็ผ่านบ้านกูไปเลยเนี่ยเฮ้ย มึงมานี่เดี๋ยวนี้อีลอดมา โอ้ยฉันกลับบ้านก่อนก็ได้ไอ้ลอด กว่าจะได้ตีสักครั้งหนึ่ง เดินวนรอบบ้าน มันจะเป็นหมาเฝ้าบ้านให้หรือไง ฮะ ฮะ โอ้ย ฉันรำคาญไอ้กะโหลกนี้จังเลย เมื่อไหร่เองจะเข้ามาสักทีส่งไอ้แต่พวกนี้มานะ อีนี่โอ้ยไอ้กะโหลก มาไอ้กะโหลก มา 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 มานี่ยิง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 กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ต้องมายิงไอ้กะโหลก แล้วเราก็อ้อมมา ยิงตัวไหนยิงฝั่งนี้ก่อน ไม่เป็นไร มา หลบอย่าไป กลับก่อนกลับ มันจะไปยิงบ้านเรา กลับก่อนกลับก่อนใกล้แล้วทุกคนมันเหลือ2 ใน 3หลอด2 ใน 3หลอด ไอ้กะโหลก มันอยู่ไหนวะเนี่ย กะโหลกกะลาไอ้กะโหลกกะลา นี่กะโหลกกะลาอยู่นี่ นี่แน่นี่แน่ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่แน่ ไปกลับบ้าน ต้องยิงไอ้กะโหลกที่มันมาด้วยนะ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ มันมาทางนี้นี่หว่า ยังเหลืออีกอันนึงทางนี้ นะมันก็จะมาฝั่งนี้ ทีนี้ เราก็ต้องมายิงมัน ยิง นี่ไงชนะแล้ว ไอ้กะโหลกกะลาชนะสักทีเว้ย กว่าจะตายนะไอ้กะโหลก วนบ้านอยู่นั่น ต่อไปเอาเรื่องอะไรวะ Veggie Lover กินผักแล้วเพิ่ม ลดความหิวมากขึ้นแล้วก็ Hellfire เหรอ เพิ่ม ของการโจมตีประชิดเมื่อเรา เคลื่อนที่เหรอ ลด cooldown เอานี้กว่า โอ้เหนื่อย เฮ้ยนั่นอีกานี่ มีอะไรด้วยนะลองไปดูสิ อุ๊ยคุณลุงแฟรงเกนสไตน์ลุงแฟรงก์กับลุงสไตน์นะ ถึงวัตทอรี่พวกเราไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลาน จะสามารถ กำจัดหนึ่งในลูกน้องของพ่อได้อ้าวเมื่อกี้ลูกน้องพ่อเราเหรอ เอาแล้วพ่อพ่อเราจะกำจัดเรานี่หว่าเพราะเราเป็นแวมไพร์นอกคอกเนอะ มันช่างสุดยอดไปเลยนะหลาน ฉันไม่สามารถทำลายไอ้เจ้านั่นได้เลย มิจนได้พบกับหลานนี่แหละ พักผ่อนนะ ดูแลตัวเองด้วยหลาน ให้อะไรมาลุง อยู่ที่นี่ก็ระวังอันตรายด้วยนะ ลุงจะให้ที่ ลูกหลานอยู่นี่นะ Soul Stone อ๋อ เราต้องเอา Soul Stone ด้วยนะ คุณหลานจะได้รับไอ Soul Stone หินแดงอะทุกคน ได้รับเพิ่มจากการโจมตีลูกน้องพ่ออะ ลูกน้องพ่อเราอะ พวกบอสอะไรเงี้ย จะได้เพิ่มด้วยนะ ระวังเลือกให้ระวังระวังด้วยในการเพิ่มพวก skill พวกอะไร โอเคลุง โอเค ดูแลตัวเองด้วยนะ หากมีเวลาก็อ่านนี่ด้วย ขอให้โชคดีนะหลานรักจุ๊บจุ๊บจากลุงแฟรงค์และสไตล์ อะไรอะ อะไรอะ อะไรเอ่ย ทำไมมี warp เยี่ยมเลย ได้รับ 500 EXP แล้วก็ 5 Soul Stone โอ้ ขอบคุณครับ นี่อะไรอะ ไปไหนอะ เดี๋ยวเก็บไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนั้นให้เราไปไหน แป๊บนะ ไปดูสิ มี อ๋อ สถานที่ใหม่ทุกคน มีGlow Bug Forest ป่า ที่เต็มไปด้วยแมลง Blood Moon เป็นสถานที่ จะทำให้ได้บัฟการเคลื่อนที่เร็วขึ้น แต่ว่า จะต้องจ่ายด้วยความหิวที่เพิ่มขึ้น อ๋อ ก็คือแปลงร่างเร็วอย่างเงี้ยเหรอ ส่วน Silver Bane Bay เป็นเหมือนทะเลทรายเลยนะ เป็นพื้นที่ที่ไม่มีวันจบสิ้น ในการปลูกผักของหลาน ต้องสูญเสีย1 point สำหรับ การโจมตีทุกๆคืน คืออะไรอ่ะ สถานที่คือมีบัฟไม่เหมือนกันนี้หรอ นี่มันเน้นต่อสู้ใช่ไหม อันนี้คือเน้นผักเหรอ โอ้โห เราไปเน้นผักกันดีกว่าทุกคน โอ้ สถานที่ใหม่ ทำไมอยู่ๆหน้าจอทำไมมันมืดๆอะไรทีนี้เนี่ย รับเมลใหม่ เหมือน เป็นทะเลทรายเป็นหาดทรายที่ ดีเลยนะ บ้านที่หาดทราย พาผ้าบอกพ่อของลุงเคยใช้พาเรามาเที่ยวในทริปตกปลานะ แล้วก็เราก็เคยกินซุปที่อร่อยมากด้วยที่ทำจากสัตว์ประหลาดในทะเลอยากลองไหม โอ้โห ให้ปลาได้กินคุณก่อนนะสิ อ๋อลุงสองคนนี้ไม่ตีกันตลอดเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคทุกคนกลับมาภาพมาเป็นเหมือนเดิมละเป็น แบบแสงจ้าแล้วคลิปมันอยู่ๆก็จอมืดก็งงอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไร มีต้นหัวหอมยักษ์ด้วยโอ้หัวหอมยักษ์ หัวหอมยักษ์ แล้วที่ปลูกเราอยู่ไหนล่ะนี่ อ๋ออยู่นี่เหรอ เดี๋ยวนะ แล้วเวลา monster มานี่คือแบบ ยังไงวะ มันเข้ามายังไงอะที่ปลูกมีแค่อย่างนั้นน่ะ นี่ทะเลทรายแบบ ยังไงสิ บ้านเราอยู่ฝั่งบ้านเราอยู่นี่ มอนมันจะมาแบบไหน ฝั่งนี้มี ที่ปลูกผัก ที่ปลูกผัก ยังไงนะ ปลูกฝั่งนี้4อัน ฝั่งนี้4อันเหรอ เวลามอนมันเดินเข้ามาฝั่งทางนี้เหรอ เอ๊ะ งั้นก็ลองปลูกสักที่หนึ่งแล้วกัน มา อันนี้มันเหลือแต่ กระเทียม น้ำ วิ่งไล่น้ำอีกนะ เนี่ยมีน้ำอยู่แต่เราก็ วิเรือ ไปตรงเรือไม่ได้อีกโอ้ มา ปลูกสัตว์ประหลาด1ตัว โอเค เยี่ยม แล้วก็ เข้าไปดูในบ้านเรากันดีกว่า บ้านชายหาดข้างในเหมือนเดิมเว้ย ข้างในเหมือนเดิม มา เอา EXP แล้วกันนะ เรามีอันนี้นี่หว่านี่ เพิ่มอะไรดีอ่ะ เพิ่มอันนี้1อันนี้1แล้วก็ unlock Hearthstone นี่เพิ่มอันนี้ดีกว่า เพิ่ม HP บ้านนะ แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ Hearthstone level 2ปลดล็อก เพิ่มความหิว เพิ่มระดับความหิวเหรอ เพิ่ม อะไรอะ Dropping Spawn ต่อ1เลเวล Soulberry Reduce เพิ่มอัตราการ drop เหรอ Soulstone drop 1อันต่อเลเวล ลดความหิวทุกวัน2อันต่อเลเวลอันนี้ดีอันนี้ดี เราจะได้แบบทำผักได้มากขึ้นนะ แล้วก็บวก4ช่อง เราเก็บของไม่เยอะ อันนี้เป็น drop อาหารให้กับไอตัวฟักทองอะนะ เพิ่มน้ำจากบ่อน้ำ นี้น่าสนใจ เพิ่มน้ำจากบ่อน้ำแล้วก็ อันนี้เลเวล EXP Increase เพิ่ม วัตถุดิบ อีก1อันเหรอ มา แล้วก็เพิ่มบ่อน้ำ เพิ่มน้ำในบ่อน้ำ ไม่แต่ว่าเราต้องไอ้นี้อ่ะ เรียกอะไรนะ ไอ้นี่ เราต้อง ซื้อไอ้นี่ ไอ้ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้เหรอ ฟังเมา เพิ่มไว้แล้วก็นี่ก็ เก็บไว้ ส่วนไอ้นี้ มันจะได้ไหมเนี่ย ไว้ตรงนี้แล้วกัน ส่วนในนี้ ไว้ฝั่งนี้ กลางคืนเรามารอดูกลางคืนนี่ว่ะ อ๋อนี่ไง Hearthstone นะ Hearthstone เหรอทำอะไรอะไรได้วะเนี่ย ไป มอนมาทางข้างบนข้างล่างด้วยนี่หว่า ข้างล่างข้างบนด้วยนะโอ้โห 4-5 ทิศทางเลยว่ะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้มากันเต็มเลยเฮ้ย บ้านไม่แตกก็บ้าแล้ว โอ้ยเนาะ โอ้โห โหดเกิน เนาะนางแม่มดมาเฉย มาเบียดเบียนผักเราอีกแล้ว ว่าไงเจ้าถั่วงอกดูเหมือนว่า จะดูขาวขึ้นนะ รู้สึกดีหรือเปล่า ฉันคอยเอาใจช่วยอยู่นะหวังว่าจะช่วยแม่มดจนๆน่าสงสารคนนี้หน่อยนะ ฉันทำน้ำหายไป15หยด ช่วยฉันหน่อยนะฉันจะเอาไปทำน้ำซุปน่ะ มึงไม่มีปัญญาหาเองเหรอเนี่ย โอ้ยเนาะ ชีวิต หาน้ำไม่ได้ ให้ตายสิ หาน้ำ15หยดนะทุกคน มา อย่าหนี โอ้ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยยังขาดอีก6หยดนะเอาละไปหามา โอ้ใช้แรงงานเด็ก เดี๋ยวหาไอเบอร์รี่กินก่อน จะได้ทำงานให้คุณแม่มด เบอร์รี่ไม่ใช่ นี่ต้นอะไรอะ Red Hot Chili Pepper Plant ฮะชื่อยาวมากเลย แคคทัสโอ้ มีอะไรให้เราเก็บบ้างไหมเนี่ย ต้น อ๋อนี่ไงเบอร์รี่นะ อ๋อเบอร์รี่หน่อย เรียบร้อย เราจะได้หาน้ำเพิ่มให้ครบนะ ไล่ล่าเจ้าน้ำ มาคุณแม่มด เรียบร้อย มาเอารางวัลมา <laughs> เยี่ยมยอดเอาละ นี่ของขวัญรางวัลของเจ้านะเอาไปเลย ฉันไม่ได้ต้องการมันอีกต่อไปแล้ว <laughs> วิเฮ้ยของดีได้200 EXP เนี่ยแล้วได้4ไอหินสีแดง4อันเจ๋งเจ๋ง เรียบร้อยฮิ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 ว่ะ <laughs> เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับ เจ้าชาย แวมไพร์กินผักของเราในวันนี้ หลังจากสู้ลูกน้องพ่อของเราเจ้าสกูลี่นะ ก็ได้ย้ายมาอยู่ในเกาะ ทะเลทรายชายหาดแหล่งใหม่ พร้อมกับมอนที่โหดกว่าเดิม ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแวมไพร์เราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย